บางคนบอกว่าเอาเวลาที่แบบล้างจมูกอะค่ะแล้วลูกร้องไห้หนักมากจะเป็นอะไรไหมโดยทั่วไปแล้วเวลาเราล้างจมูกถ้าเป็นผู้ใหญ่เราจะบอกคุณแม่บอกว่าล้างจมูกแล้วก็ให้ออกเสียงอาเพื่อเป็นการกั้นหายใจนะคะน้ำเกลือก็จะไหลนะคะจากข้างหนึ่งมาอีกข้างหนึ่งแต่เด็กเองเขาจะยังไม่รู้จักในการกลั้นหายใจแต่เวลาที่เขาร้องไห้นะคะเขาก็คือจะเหมือนแบบปิดนะคะเนาะไม่ให้น้ำเกลือค่ะมันไหลเข้าไปนะคะเนาะที่หลอดลมของน้องได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องกังวลใจในเรื่องนี้เวลาที่เราจะล้างจมูกนะคะใช้น้ำเกลือประมาณ สามถึงห้า ซีซีประคองหน้าลูกฉีดน้ำเกลือนะคะจากจมูกข้างหนึ่งนะคะเนาะ ให้ไหลออกมาอีกข้างหนึ่งแต่น้ำเกลือมันน้อยคุณแม่บางคนก็จะเจอว่าแม่น้ำเกลือไม่ไหลออกมาอีกข้างหนึ่งเลยจะเป็นอะไรไหมแม่น้ำเกลือนิดเดียว สามถึงห้า ซีซีหรือเต้าคนนะคะก็คือเวลาที่แบบฉีดเข้าไปค่ะน้องอ้าปากร้องไห้บางทีน้ำเกลือก็ไหลออกปากอันนี้ก็ไม่ได้อันตรายเช่นเดียวกันน้ำเกลือปริมาณเล็กน้อยไม่ได้ส่งให้ลูกของเรานะคะแบบคุณแม่บางคนแบบเอ้ยลูกจะปอดบวมไหมแม่นั่นนู่นนี่ถ้าเราล้างอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็ล้างด้วยความระมัดระวังนะคะไม่ได้ส่งผลอันตรายอะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือมือใหม่นะคะห่อตัวประคองหน้าลูกใช้น้ำเกลือประมาณห้าซีซีฉีดนะคะน้ำเกลือเข้านะคะด้วยความที่ นุ่มนวลเบามือไม่ได้ฉีดแรงมากนะคะโอเคไหมเริ่มจากการฉีดข้างนี้นะคะน้ำเกลืออาจจะไหลออกมาอีกข้างหรือจะไม่ไหลก็ไม่ต้องกังวลใจแล้วก็ดูดน้ำเกลือใหม่แล้วก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เป็นต้นล้างสลับวนไปนะคะจนเรารู้สึกว่าอ่ะโอเคลูกหายใจโล่งนะคะหรือว่าน้ำมูกค่ะลดลงในปริมาณหนึ่งอ่ะแบบนี้นะคะก็หยุดล้างทีนี้ถามว่าการที่เราค่ะจะใช้เป็นน้ำเกลือหยดจมูกหรือว่าล้างจมูกให้กับลูกนั้น สามารถที่จะทำได้บ่อยครั้งการล้างจมูกคุณแม่ถามว่าแม่แล้วล้างจมูกนะคะได้บ่อยครั้งแค่ไหนไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย <laughs> หมายถึงว่าอย่างไรคือถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าลูกครืดคราดน้ำเกลือเนี่ยหยดได้บ่อยครั้งได้เลยหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าลูกมีน้ำมูกนะคะเนาะแล้วก็ลูกกินนมลดน้อยลงนอนหลับไม่สนิทเราสามารถที่จะหยดน้ำเกลือหรือว่าล้างจมูกให้ลูกนะคะก่อนกินนมก่อนนอนแบบนี้ได้จะทำให้น้ำเกลือค่ะชะล้างน้ำมูกนะคะออกมาแล้วก็แรงดันของน้ำเกลือที่เราล้างจมูกค่ะก็จะช่วยขับดันเอาน้ำมูกค่ะไหลออกมาด้วยก็จะทำให้น้องค่ะจมูกโล่งหายใจได้เพิ่มมากขึ้นกินนมได้ดีขึ้นนอนหลับก็ได้ดีมากขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าตามนั้นได้เลยนะคะในเรื่องของการที่ล้างจมูกนะ